สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำขนมปังโฮลวีทไส้ลูกเกดนะครับ ดูส่วนผสมกันนะครับ แป้งขนมปัง แปดร้อย กรัม แป้งสาลีชนิดพิเศษหรือแป้งบัวแดงนะครับ สองร้อย กรัม แป้งโฮลวีท สองร้อย กรัม ยีสต์ สองช้อนโต๊ะนะครับ เกลือป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งถ้วย ไข่ไก่ สาม ฟอง น้ำ หนึ่งถ้วย นมข้นจืด หนึ่งถ้วยตวง เนยสด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งขนมปัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำ สามร้อย กรัม เราแบ่งเสร็จเราก็จะมาคลึง คลึงแบบนี้ถ้าใครมือเล็กนะครับเราก็ใช้ลักษณะนี้ก็ได้ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้หน้าแป้งเนียนนะครับ แล้วเราจะพักไว้คลึงเสร็จหนึ่งลูกก็ต้องมาวางเรียงไว้ นี้เราก็แบ่งแป้งคลึงลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ให้ดูวิธีการคลึงอีกรอบเราใช้อุ้งมือด้านนี้นะครับให้กดลงไปมีน้ำหนักแล้วก็คลึงจนเนียน เราก็จะมาวางพักไว้ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อไส้กัน วิธีเตรียมลูกเกดนะครับเราก็จะนำลูกเกด ดำนะครับไปแช่น้ำให้นิ่มนะครับหรือแช่น้ำอุ่นก็ได้ใส่น้ำพอท่วมนะครับแล้วก็แช่ไว้ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแล้วก็เอาน้ำออก แช่น้ำเพื่อที่จะให้ลูกเกดนิ่มแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปได้ดีนะครับ ตอนห่อไปในขนมปังขนมปังอบมา สุกขนมปังจะได้ไม่แห้งครับ เราก็จะพับ เป็นลักษณะนี้ พับเข้าหากัน ให้สนิท ก็พลิก มุมนิดนึง ครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนนี้เราห่อไส้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าตู้หมักไอน้ำนะครับ ตอนนี้ขนมปังของเราก็อบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ